วันนี้ก็มาดู หลังจากไปกรุงเทพมาหลายวัน จะมาดูตุ๊กป่องตุ๊กป่องยายมะลิหันหน้ามาหน่อยดิ เอ้ยได้อะไรมั่งที่ปลูกตรงนั้น ได้แตงมั่งแตงก็เพิ่งออกดอกเนาะ
แตงออกดอกแล้วนี่
นี่กบตัวเหลืองๆนี่ เนี่ยกบปลูกดอกไม้ไว้ก่อน นี่รอบสระ สระเราน่ารักมากเลยวันนี้ ไม่ได้มาหลายวันไอ้นี่ก็จะมีลูกละคุณยาย มะเขือเทศนะ
เขือเทศก็จะมีลูกแล้ว เนี่ยของเราก็ออกดอกเลยตอนแรกว่ามันไม่ขึ้นเราไปเพาะ
อุ้ยดูตาดูตา เอา คุณยายนี่กระชอนได้ไหมเนี่ยกระชอนอันนี้ขึ้น อ่ะเดี๋ยวจะจับกล้อง ดู ยายกระชอนดูดิกระชอนกบ
ตายเนี่ย
เนี่ยคางคกมันจะครึ่งน้ำครึ่ง นั่นแหละกินมัน นี่ คางคกมันขึ้นไม่ได้มันครึ่งน้ำครึ่งบก สองตัวอยู่นะยาย
นี่เน่าอยู่นี่ อ้าวไม่อยากขึ้นมาเหรอ เป็นอาหารปลาเหรอ
เดี๋ยวหาถุงใส่นี่ก่อนเดี๋ยวมันก็มาอีก
มัน
อีกตัวหนึ่ง ลงทุนบ่อเลี้ยงกบลงทุนไปทั้งหมด 8,000 บาทแล้วก็ซื้อกบมาเลี้ยง แล้วพอเลี้ยงไปสักพักหนึ่ง กบมันก็จะว่ายน้ำเล่นอยู่ของเขามันตอนแรกว่าจะเลี้ยงปลาแต่พอลองทดลองเลี้ยงโอ้ยเลี้ยงกบได้เหมือนกันแต่พอดีว่าซื้อมาน้อยค่ะทุกคนซื้อมาน้อยซื้อมาแค่15ตัวเอง ก็ปล่อยไป นี่เลี้ยงไปเดือนครึ่งนะ ถ้าเราเลี้ยงแบบนี้เนาะ แล้วว่ากบเขาก็จะ อยู่ได้อยู่นะทุกคนแต่เห็นเขาบอกว่ากบมันจะไปมันไม่ได้ไปนั้นไม่ได้ไปไหนมันก็ยังอยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะอยู่ที่ตรงนี้ มันก็ลอยทุกป่องอยู่ตรงนู้นก็กบเห็นไหมตรงนู้นก็จะเป็นกบอีกตัวหนึ่งตรงนู้น งบประมาณในการลงทุนตรงนี้ 8,000 บาท 8,000 บาท ได้ทั้งผ้ายางนะคะ ผ้ายาง ผ้าคลุมบ่อ แล้วก็ที่เหลือนี่ก็ได้ออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ปลูกข้าวโพดก็ เดือนกว่าใกล้จะได้กินนะซื้อข้าวโพดมา10 บาท แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นดอกคุณนายตื่นสายวันก่อนก็มาปลูกตามขอบสระเป็นคุณนายตื่นสายเช่นกันแต่ว่า กำลังติดเนาะแล้วก็ยังมีเริ่มมีดอกแล้วนะคะ ขณะที่เรานั่งอยู่ในบ่อนี้ขอบบ่อนี้ก็ดูสิกบเขาก็จะมาแบบ เหมือนกับเรานั่งดูเขาก็มาดูเราอะไรประมาณนั้น นะมันก็เพลิดเพลินดีนะคะทุกคน ก็ทำให้เราแบบเอ้ยเลี้ยงกบแบบนี้ได้ด้วยเนาะหลายๆคนบอกว่าเลี้ยงกบยังไงอะให้อาหารไปก่อนเขาบอกว่าเลี้ยงกบระวังระวังระวังมันจะกระโดดไปอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเลี้ยงแบบนี้ก็มันก็มากบก็มากินอยู่นี่กินอาหารก็ให้อาหารมันไปเนาะ ก็การทำเกษตรเราต้องทดลองเราไม่ทดลองเราก็ จะเหมือนกับ ในทฤษฎีไม่ได้ก็ต้องลงภาคปฏิบัติ ถ้าเราปฏิบัติดูเลี้ยงดูอย่างนี้มันได้ เราอาจจะต่อยอดเลี้ยงให้มันเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นนะคะทุกคน เพราะที่นี่มันมีตลาดส่งเนาะกบเนาะ เราก็จะ นั่นแหละ ก็จะลองไปส่งกบนี่แหละนะคะทุกคน เออ เป็นอาชีพนะเนี่ย บอกให้เลย เป็นอาชีพกบเลย เป็นอาชีพเลี้ยงกบอะ ทำเป็นอาชีพได้ แต่นี้แม่ลูกสี่คือเป็นการทดลองไงทุกคน ทดลองว่าเราเลี้ยงเหมือนปลาได้ไหม นี่ไง ก็ดูสิ นี่ ตอนที่เราซื้อตัวละ 3 บาทค่ะ ราคาเป็นปกตินะ ราคานี้ ราคาซื้อกบราคานี้จะเป็นราคามาตรฐานเลยนะคะทุกคน 3 บาท มัน 1 บาท 2 บาท 3 บาทนะ ถ้าเขาบอกว่าถ้ามันใหญ่กว่าก็ 6 บาท ซื้อไปเลยตัว 6 บาท ได้ 2 เดือนครึ่งก็จับขาย อันนี้ประสบการณ์จากหลานอยู่ที่เชียงใหม่เขาบอกมาเนาะ อันนั้นเราก็ยังไม่ได้ไปซื้อแบบนั้น เราซื้อมาแค่ 10 กว่าตัวเอง เนี่ย 10 กว่าตัวเธอดูก็ดูดิ ก็ยังอยู่อยู่ นั้นเลี้ยงกบตามธรรมชาติ เลี้ยงแบบเหมือนให้มันอิงธรรมชาติมากที่สุดอะ นี่ ไม่มีอะไรมาปิดกั้นเลย ก็อยู่แต่ในน้ำ อยู่ในผ้ายางก็ให้อาหารไป ก็ลอยเหมือนปลาเลย เออ ไอเดียเจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย เราก็ดี คิดมาได้ยังไงไม่รู้ ขุดบ่อเลี้ยงปลามาเลี้ยงกบซะอย่างนั้น เออ ทุกคนเอามาเล่าแชร์กันเนาะ ประสบการณ์เนาะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมเนาะ คลิปนี้ก็ขอประมาณจบประมาณนี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปถัดไป การเลี้ยงกบแบบอิงธรรมชาติได้มากที่สุดค่ะทุกคน ขอบคุณและสวัสดีจ้า